ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม FNAF ครับ ภาค 6 นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับก็มาต้องมายุ่งกับอะไรอีกอะไรไอ้หมอนี่นะครับผม โอเค เข้าไปใน Google เลยนะครับผม แล้วถ้าคนพิมพ์ว่า FNAF 6 ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ FNAF ดาวน์โหลดขออภัยขอโทษครับตัวเดียว ต้องเป็น นี่ต้องเป็น phone ต้องเป็น phone พิมพ์คำว่า phone ไปด้วยครับ นี่นะครับ กดเข้าไปในลิงก์แรกข้างบนก็ได้ครับ กดไหนก็ได้ แล้วก็ทำการ ดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลด ทำการปลดเนื้อหาที่ต้องชำระเงินไปที่การปลดล็อกและคลิกขวาที่กู้ คือ ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยครับ นี่ผมกดเข้าไปแล้ววะเนี่ยโอ้ โอเคเมื่อกี้ไปอะไรไปดูนะครับแต่ก็ช่างเถอะโอเคก็รอไปนะครับตอนนี้ ตัดภาพไปที่เสร็จแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จแล้ว เรามาที่แอปนี่ครับ แตกไฟล์เลยนะครับเข้าไปที่ดาวน์โหลด ไม่ต้องสนใจ Minecraft นี่นะครับ เข้าไปนี้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้ครับแล้วก็กดข้างต้องกดอันแรกเลยนะครับ แล้วก็ ติดตั้ง รอหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้มาแล้วครับนี่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าถ้าเกิดมันเล่นไม่ได้ก็ เล่นได้ฮะ เล่นได้นะผม ขออนุญาตออกนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Minecraft บ้างนะครับนี่ครับโหลดไฟล์นี้นี่ <laughs> Minecraft อะไรแบบหนึ่งขอแป๊บนึงนะ โอเคงั้นให้คุณอย่างนี้นะผมพิมพ์อย่างนี้ครับข้างบนนะฮะข้างบน แล้วก็เข้าไปในแอปนี้นะครับ เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเสียงแหบนะผม น่าเสียงแหบอะวิดีโอนี้โอ้ไม่ได้ไม่ วิดีโอไม่ได้ อ๋อดูวิดีโอไม่ได้ โอเคนำมาเริ่มโหลดกันเลยนะครับผมกดโหลดเลย หลังจากให้เราโหลดเสร็จแล้วก็ นั่นแหละครับ เข้าไปใน Driver เหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำการ ตั้งไฟล์ไม่รู้ เหมือนเคยครับติดตั้งไม่ได้ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เข้าไปในแอป เล่นไม่ได้ก็เรียบร้อยเลย เล่นไม่ได้เรียบร้อยเลย รู้เล่นได้หรือเปล่า แปลกๆนะ เอ้า โอเค เกมมันจะเล่นไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไปโหลดไฟล์นี้เลย ก็อันนี้ไม่ต้องเสียครับ ไอเกมโหลดนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมก็ได้โหลดเกม FNAF ไว้นะครับผมเนี่ยครับเกม FNAF ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ไอ้ Spider-Man ผมไม่รู้คือผมโหลดปุ๊บเรียบร้อย พังนั่นแหละผมก็สำหรับทีนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมบาย